วัดบ้านน้ำมุดไหว้พระสาธุ ให้คุณพระช่วย ให้ลูกช้างโชคดีร่ำรวยมาไหว้พระอวยชัยที่วัดบ้านน้ำมุด
1 ปีที่ผ่านมามีหลากหลายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิต แต่พวกเราทุกคนก็ผ่านพ้นมาได้ สิ่งเหล่านั้นคือประสบการณ์ที่สั่งสอนให้เราเข้มแข็งและอดทน ธรรมะเป็นส่วนหนึ่งของการนำพาชีวิตให้รอดพ้นทุกอุปสรรค นี่คือเหตุผลที่หลายคนเมื่อมีทุกข์จึงหันหน้าเข้าวัด และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาฟังธรรมะที่ถ่ายทอดโดยหลวงพ่อวิจิตร ภัททกิตติโก เจ้าอาวาสวัดบ้านน้ำมุด อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี
การที่เรามีปัญหาหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะพึ่งพานี่เป็นที่พึ่ง ไม่ว่าสถานที่ต่างๆที่เราไปกราบไหว้ตามทั่วประเทศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ นะเชื่อได้อย่างงมงาย เหมือนคนมาหาหลวงพ่อเนี่ย นะปัญหาต่างๆตามที่จริงพระคุณเจ้าทั้งหลายนี่จะไม่ได้รับรู้ว่าของฆราวาสเป็นแบบไหน เขาเดือดร้อนจริงเขาถึงมาหา หลวงพ่อให้ช่วยเหลือหน่อย หลวงพ่อจะไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเงินทองช่วยเหลือนู่นช่วยเหลือนี่ก็ ไม่ใช่ เราจะช่วยเหลือธรรมะให้ไป อย่างลึกเข้าไปในจิตใจของญาติโยมว่าปัญหามันเกิดขึ้นแบบไหนมาแบบไหนเป็นแบบไหนเป็นเพราะเราเป็นเพราะลูกเต้าเป็นเพราะสามีภรรยาเป็นเพราะความจนเป็นเพราะทุกข์เรื่องเก็บไข้ได้ป่วยมันมีปัญหาทุกครัวเรือนที่เราผจญอยู่ไม่ว่าครอบครัวไหนทั่วประเทศ การให้ธรรมะคือหนึ่ง การที่มันปัญหาเกิดขึ้น เราใจต้องใช้สติปัญญาความนึกคิด อย่าวู่วามอย่าเอาโมโหโทโสเข้าไปแก้ปัญหา มันจะยืดยาวไง มันจะกลายเป็นการสาปแช่งซึ่งกันและกันหรือว่าพ้นพ้องบริวารที่อยู่บ้านชิดใกล้ชิดกันนะ ด่ากันดังนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่ ต้องคอยพูดค่อยจาช่วยเอาธรรมะในใจที่เรามีอยู่ถึงให้เขาชนะไปเถอะ เราเป็นคนแพ้นะแพ้เป็นพระชนะเป็นมัน การทำสิ่งใดสิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งบาป มันต้องมีสมาธิ เยื่องอย่างคิด ในหัวเรานี่ว่า จะทำสิ่งไหนมันจะสำเร็จ อันไหนบาปอันไหนไม่บาปอันไหนถูกอันไหนไม่ถูก เหมือนกับเรากินข้าวเลย มันมีเมล็ดข้าวที่ขาวใสสะอาดมันต้องมีกากข้าว เราก็เอากินที่มันดีๆสิ่งที่ไม่ดีเราก็เรียกออกไป ทุกอย่างก็สำเร็จความพยายามที่ไหนมันสำเร็จที่นั่น ไม่ช้าก็เร็ว ทุกอย่างที่เราทำไม่เห็นผลในวันนี้วันข้างหน้าก็เห็นอดเปรี้ยวไว้กินหวานไง ไปเร่งมันก่อนก็ไม่ได้มันไม่หวานนะเหมือนเราบ่มมะม่วงเนี่ย เอาแก๊สมาใส่อย่างมันสุกเร็วไม่หวานหรอก ถ้าสุกธรรมชาตินะจะอร่อย อร่อยการที่อร่อยในการทำงานหรือการอะไรนี้เนี่ย ไปเร่งก็ไม่ได้ เราลำบากตัวนี้ ช่วยเก็บหอมรอมริบอะไรนี่ ลำบากตัวนี้ที่แข็งแรงร่างกาย สังขารเราแข็งแรงอยู่นี่ ลำบากแค่ไหนก็ทนลำบาก จะไปสบายตอนแก่ นะพอมีเรามีทรัพย์สมบัติที่สะสมไปแล้ว นะ นั่นแหละทุกวันนี้ก็ การดำเนินชีวิตของเรานะเราพิจารณา ดูสิ่งแวดล้อมดูรอบข้างดูตัวเองด้วยมันจะก้าวไปได้จะพบแสงสว่าง ในทางธรรมหรือทางฆราวาสนะใช้สติปัญญาคิดใช้สมองและใช้ ที่เรามีอยู่นะใกล้ตัวนะเปรียบเทียบหรืออะไรไหมนะจะได้ลุล่วงไปได้ดีปัญหามันเกิดขึ้นเราก็แก้ได้ มันไม่ตันหรอกเพราะว่าชีวิตยังมีอยู่ความหวังข้างหน้าเราก็ต้องมีใช่ไหม อะไรเหมือนคนเจ็บใครได้ป่วยเลยเราต้องคิดในใจว่าสู้มึงตายก็ตายไงนุ่มไม่ตายคนเราไม่อยู่คำฟ้ามึงตายแท้เลยไม่ตายตัวนี้ก็ตายตัวหน้าเราสู้โลกไง มีกำลังใจคนรอบข้างก็มีให้กำลังใจให้กำลังใจมันก็สู้โลกได้ถ้ามันมีใครให้กำลังใจนอนคนเดียวแอ้งแม้งอยู่ในนี่ตายแท้เรากูบ่มีใครมาดูแลเลยข้าวก็กินไม่ได้ใช่ไหมอย่างนั้นมันไม่ใช่ ครอบครัวเดียวกัน ยิ่งพ่อแม่เนี่ยยิ่งต้องดูแล บุญคุณของท่านนี่ใหญ่หลวงนะพ่อแม่ นะจะได้ดูแลท่าน แล้วท่านมาอยู่กับเราจน ตลอดไปหรอกสักวันหนึ่งก็ต้องมีการจาก ทุกคนจากพลัดพรากจากกัน ทรัพย์สมบัติเหมือนกันแหละหามาได้จะครอบครองได้ไม่นานเท่าไหร่ วันนี้หรือพรุ่งนี้ ในชีวิตของเรา ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังหวะยั่ง ในคนภาคอีสานเขาว่า วันนี้ก็ เรามาเหมือนกับเรามาทำบุญแล้ววันนี้ มาทำบุญมาฟังคำสาธยายทำให้ความรอบรู้แก่ญาติโยมชาวบ้านเราที่เคารพนับถือ ที่ไหนๆก็มาให้หลวงพ่อ มีปัญหา หลวงพ่อแบกหนักคนเดียว ที่ไหนๆก็ญาติโยมในนี้ก็ชาวบ้านเรา ผมก็มีความเมตตาแก่ทุกคนเลยไม่ถือยศสดใหญ่ รุนเสฮาได้นะไม่ว่าลูกเด็กเด็กแดง นะมีปัญหาอะไรก็มาได้
หากช่วงสิ้นปีใครไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหน ทางรายการขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมทำบุญสวดมนต์ไหว้พระข้ามปี พร้อมกิจกรรมดีๆที่ทางวัดจัดขึ้น เพื่อเสริมสิริมงคล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีมังกรกันครับ สอบถามการเดินทางและกิจกรรมที่ทางวัดบ้านน้ำมุดจัดขึ้นในช่วงสิ้นปีได้ที่ 09 2802 5545